อ่ะมาข่าวแรกของเราเลยนะคะ เราเคยอัปเดตกันไปนะคะว่า
ค่ะ
Club Friday The Series เลยนะคะ มีตอนที่ตอนอันเก่าเนี่ยชื่อว่าความลับสัญญาใจนะคะ
อือหือ
ตอนนั้นนะมีน้องก้าวแล้วก็น้องโฟกัสเนี่ย
ค่ะ
เล่นอยู่ทีนี้เนี่ยเขากำลังจะทำ
อ่าฮะ
Club Friday to be continue ตอนตอนสัญญาใจ ซึ่งครั้งนี้นะคะได้คุณ
ค่ะ
Nat Sakdator มาร่วมเล่นด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าตัวละครเนี่ยชื่อว่าเบียร์แล้วก็บอกว่าท้าทายกับตัวเองมากเลยนะคะ แล้วก็ทำให้เอ่อต้องพัฒนาตัวเองมากขึ้น
ค่ะ
ซึ่งจริงๆนัทไม่ใช่ว่าไม่คุ้นเคยงานแสดงนะละครเวที่ก็เล่นมาแล้ว
ใช
อันล่าสุดก็วันสละโสดกระจกเก่าๆ
ถูกมาแจมในรักนะเป็ดโง่ด้วยเออ
ใช่แล้วเป็นคุณหมอในจูเนียร์กับพี่เสือนะคะ
ใช
ก็คืองานแสด่งเนี่ยมีอยู่เรื่อยๆ แล้วเขาก็บอกว่าอ่ะแต่งานนี้ก็ท้าทาย แล้วก็เอ่อยอมรับว่าติดใจการแสดง
นี่
แต่คนที่เป็นแฟนคลับทางเพลงไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะเขาบอกว่าเร็วๆนี้เจ้าตัวจะเดินหน้าถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่แล้ว ถ้าเดินหน้าถ่าย
ว้าว
เอ็ม วี แปลว่าต้องมีเพลงแล้วสิ
นั่นไงเออเพลงเสร็จแล
เสร็จแล้วเพลง้ช้าเพลงเร็ว
ว
หรือเราไม่รู้อะไรเลย
อุ้ยเดี๋ยวต้องไปสืบอ่ะ เดี๋ยวจะมารายงานวันพฤหัสนะคะคุณผู้ชม
อ้า เห็นไหม น้องอลิสด
ทำไมเดี๋ยวนี้เราเป็นอย่างนี้อ่ะ
ี น้องอลิส น้องอลิสโตเป็นสาวแล้ว นะคะอ่ะดังนั้นเนี่ยเอ่อเราคงจะได้รู้ข่าวเร็วๆนี้เลยนะคะ ว่าเพลงเนี่ยจะปล่อยเมื่อไหร่หรือเป็นเพลงช้าเพลงเร็วเพราะล่าสุดคือเพลงเอ่อที่มีโทนี่รากแก่นใช่ไหม
อืม
อ่าด้วยเลยรักเธอคนเดียว <laughs> เราจำเพลงจากพระเอก
เราหาจุดเชื่อมโยงตลอดเวลา
นะคะอ่ะดังนั้นเดี๋ยวเราไปฟังคุณนัทเลยค่ะ
Club Friday ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ไปเล่นได้ยังไง
เขาติดต่อมาแหละครับ จริงๆแล้ว จริงๆแล้วมีติดต่อมาก่อนหน้านี้เรื่องหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยกับทางทีมของพี่ชอตนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเราเราติดเล่นละครเวทีพอดี ก็เลยต้องบายเรื่องนั้นไปก่อน ตอนนี้เสร็จละครเวทีแล้วแล้วเขาก็ยังยังดีใจที่เขานึกนึกถึงเราอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเออมันมีบทเนี้ยใน Club Friday ซีรีส์เนี้ยที่มันน่าจะเหมาะกับเราอะไรครับจริงๆมันก็เป็นตอนของน้องก้าวน้องโฟกัส ที่มันเคย on ไปแล้ว ชื่อตอนสัญญาใจอะไรเงี้ยครับ แต่ตอนนี้มันคือเอามาทำขยายเป็นเป็น Club Friday to be continue ขยายแบบหลายตอนอะไรเงี้ยครับอืมแล้วก็มีตัวละครเราเพิ่มมา
รับบทเป็นอะไรยังไงครับ
เออเป็นตัวละครชื่อพี่เบียร์นะครับ พี่เบียร์จะเป็นใครยังไงเดี๋ยว คงยังบอกไม่ได้มั้ง <laughs> เดี๋ยวรอดูคงไปพัวพันกับ คงไม่ใช่น้องก้าวอะ <laughs> ก็ไปพัวพันกับน้องโฟกัสจะยังไงเดี๋ยวไปดูในเรื่อง
ทำไมถึงตัดสินใจรับละคร
มันก็เป็นอะไรที่ ที่ท้าทายอะครับ แล้วก็เรารู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะ เพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้เราเล่นวันสละโสด มันก็เป็นงานงานแสดงกึ่งงานร้องเพลงอะไรเงี้ยครับ เราก็สนุกกับมันอะไรเงี้ย เออ แล้วเราก็รู้สึกว่า เอ้ย ตรงนี้มันเป็นโอกาสใหม่ๆที่เราจะพัฒนาฝีมือด้านนี้ด้วยอะไรเงี้ย ก็ลองดูอะไรเงี้ยครับ เออ ก็จะเริ่มชอบมากขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ยังยืนยันว่ายังเป็นนักร้องเป็นหลักแหละ เออ แต่ว่านี่มันถือเป็นอีโอกาสที่มันเข้ามาอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าบางทีไอ้ไอ้เรื่องการแสดงเรื่องความมั่นใจอะไรเงี้ยครับ มันเอาไปใช้ในการร้องเพลงได้ด้วย เออครับ
แต่ซีรีส์เรื่องนี้ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเพลงที่กำลังจะปล่อย
ไม่เลยครับ เพราะว่าทำเสร็จแล้ว เพลงเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวถ่าย เอ็ม วี ประมาณวันที่ ยี่สิบ กว่าๆเนี่ยแหละครับ เนี่ยเพิ่งเพิ่งประชุม เอ็ม วี ไป
ดึงใครมาเล่นคะหรือว่าเล่นเอง
ดึงคนอื่นมาเล่น แล้วก็อาจจะมีเล่นเองด้วยอะไรอย่างงี้ แต่ว่าคนที่ดึงมาเล่นก็น่าจะน่าจะถูกใจหลาย คนนะเดี๋ยวก็รู้ครับผม จริง ๆ เพลงเศร้าไหมมันก็เป็นเพลงคือเนื้อเรื่องมันเป็นเรื่องที่เศร้า เรื่องที่ไม่ได้สมหวัง แต่ว่าเรามองมันในมุมบวกอะไรเงี้ยครับแต่เนื้อเนื้อหาจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวมาบอกอีกทีหนึ่ง
นะอ่ะใครที่ติดใจตั้งแต่ตอนที่แล้วเลยนะคะ ที่มีน้องก้าวแล้วก็โฟกัสนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในนี้แน่นอนเลยนะคะสำหรับเอ่ออะไรนะ
ค่ะ
Club Friday สัญญาจะ
สัญญาใจ to be continue
to be continue เลยนะคะ
สัญญาใจ
เพลงเชื่อว่าเร็วๆนี้ถ้าเกิดเขาจะถ่าย เอ็ม วี เขาก็คงจะมาพูดกับเรา
ครับผม
เร็วๆนี้แหละแล้วก็มาบอกเรานะคะ ว่าเพลงเป็นแนวไหนยังเป็นเพลงรักรักเธอคนเดียวอยู่กับเธออะไรอย่างนี้ไปมาหรือเปล่าหรืออาจจะมาเป็นแนวแบบเศร้าไปเลยก็ได้
อืม ครับผม
นะคะอีกหนึ่งผลงานรู้สึกว่ากำลังจะมีภาพยนตร์ด้วยเลยนะคะ นี่อัปเดตสดๆร้อนๆเลยนะคะ
ใช่
หนังเรื่อง Fathers นะคะ เล่นกับพี่อัดอัสดาเลยนะคะ แล้วก็ Nat Sakdatorn ก็เชื่อว่าเดี๋ยวเรานัดมาคุยกันดีกว่า เยอะละ
เอ
เยอะเกินไป
อ
<laughs> เยอะเกินไปมาคุยกันดีกว่า
เยอะมาก จริงๆได้ยินว่านางไปวิ่งมาด้วยนะ
โอ้เขาวิ่งตลอดเวลาอยู่แล้ว
แล้วฟิตมาก ครั้งล่าสุดนี้คือแบบทำเวลาได้ดีๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะว่าเขาเป็นเอ่อนักวิ่งอยู่แล้ว แล้วก็ไปวิ่งตามมาราธอนที่เขามีอยู่เลย
อืม
แล้วก็เขาวิ่งกันตั้งแต่แบบเช้ามืดมากเลยอะเราตื่นมาแล้วเขาก็วิ่งเสร็จแล้ว
เออใช่
<laughs> ทุกคนถือแบบเหรียญอะว่าแบบข้ามเส้นชัยแล้วก็แบบเราเพิ่งตื่นแล้วก็แบบโอ้ทำไมเขาตื่นกันเก่งจังพี่ไม่ชอบวิ่ง
เนาะ
ในการออกกำลังกายทั้งหมดเนี่ยวิ่งเนี่ยไม่ชอบ
เราชอบเดิน <laughs> เราตอบได้เลย
แค่ไม่ชอบเดินช้อปปิ้ง
เอออ๋ออันนี้ก็อีกแบบหนึ่ง
อ่า เดินเหมือนกัน
โอเค